สวัสดีครับขาแรงเมืองขอนแก่นพี่ฮัทสวัสดีครับ เป็นไงบ้างครับอ้าวสวัสดีครับน้องแจ้ขาแรงเป็นไงครับวันนี้
สี่ศูนย์หนึ่งครับ
สี่ศูนย์หนึ่งโหแรงมาก บรรยากาศดี
เสียใจ ดีหนาว
น้องแจ้ล่ะน้องแจ้จบเวลาเท่าไหร่
สามสองแปดครับ
โอ้โหสุดยอดเลยขาแรงแห่งเมืองขอนแก่น
มาราธอนแรก
มาราธอนแรกด้วยโอ้ แล้วนะเวลาเท่าไหร่นะ
สี่ศูนย์ศูนย์จุดศูนย์สี่
โอ้โหสุดยอดเลยครับเกือบได้ซับสี่ดีนะครับ
โอ้ยมันจุดศูนย์สี่
เดียว แกน่าจะกระโดด
นี่เป็น เป็นขาแรงแห่งเมืองขอนแก่นนะครับนี่
อายุเยอะแล้ว
ขาแรงแห่งเมืองขอนแก่นครับ อยู่กับน้องกบน้อยร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับชาวนครพนมเป็นไงครับวันนี้
อันนี้หนูเข้าหนึ่งออนคนไทยค่ะ
ผมคนไทยระยะไหนนะ
มินิค่ะ
มินิเนาะโอเคเวลาตามเป้าเลย
ดีขึ้น
บรรยากาศเป็นไงขอนแก่น
อากาศดีมากเลย
ใกล้เคียงกับนครพนม
ค่ะ
ขอบคุณครับสู้ๆครับ สวัสดีครับพบกับพี่ยุทธนะครับ
สนุกดีครับ กองเชียร์เยอะดีเวลาก็ห้าชั่วโมงสิบสองครับ
โอ้โอเคสุดยอดแล้วครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ได้
ครับตอนนี้อยู่กับพี่กิ่งนะครับลงระยะไหนนะครับ
ฮาฟมาราธอน
ฮาฟมาราธอนได้อันดับไหนครับ
ได้อันดับหนึ่งรุ่น
หนึ่งรุ่นแล้วเป็นยังไงครับบรรยากาศขอนแก่น
สนุกค่ะอากาศดีวิ่งวิ่งวิ่งง่ายแล้วก็มีมีเนินนิดนึงถือว่าโอเค ได้ new พี บี ค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ชื่ออ้อมค่ะ
Pacer
Pacer
มาราธอน
ระยะ full ค่ะ
เป็นยังไงครับอากาศขอนแก่น
วันนี้อากาศดีมากเลยค่ะ หนาวมากเมื่อเช้าเป็นคนเพชรบูรณ์ค่ะ
อ๋อครับขอบคุณครับ อ่าน้องเน็กเข้าเส้นชัยมาอีกคนนะครับ
ครับ
เป็นยังไงครับบรรยากาศงานขอนแก่นมาราธอน
บรรยากาศดีครับ อากาศหนาวครับ สนุกครับ เนินเยอะครับ
แล้วเป้าหมายที่ตั้งไว้ว่าจะวิ่งตอนแรกห้าชั่วโมงครึ่งเป็นยังไงบ้าง
ตอนแรกห้าชั่วโมงครึ่งครับ วิ่งไปวิ่งมาก็ห้าชั่วโมงสิบเอ็ดนาทีครับ ก็สนุกดีครับ
แล้ว ได้ข่าวแว่วๆว่าจะไปวิ่งต่อต่างประเทศ
ครับ
มีงานที่ไหนต่อครับเนี่ย
เอ่อโตเกียวมาราธอนครับ วันที่ห้ามีนาครับ ฝากติดตามด้วยครับ เดี๋ยวเจอกัน
สู้
สู้
ๆนี่ครับนักวิ่งแฟนซีของเรา เป็นไงครับมื้อนี้บรรยากาศ
โอ้หนาวครับหนาวมาก
เหมือนแรงเหมือนวิ่งอยู่ที่ ยุโรปเลยฮะเมืองแมนเชสเตอร์ฮะ เย็นมากๆเลยครับมือนี่แข็งไปหมดเลย
แล้ว แล้ว
ไม่รู้ว่าแข็งหรือเปล่า
แฟนซีมีรางวัลไหมครับวันนี้
ไม่มีครับ
ไม่มีใช่ไหมครับวิ่งสนุกสนาน
ไม่จัดเราจัดเองครับผม
ครับ
เราจัดให้ครับ
เราสร้างสีสันให้เพื่อนๆนัก
เรา พร้อมบวกเสมอครับ
ครับ ครับ ขอบคุณครับ ครับสวัสดีครับ พี่หลวงเข้าเส้นชัยมาแล้วนะครับ เป็นยังไงครับ วันนี้บรรยากาศงานวิ่งขอนแก่น
อากาศดีมากครับ ก็มันล้าล้ามันไม่ได้วิ่งมานาน ก็เดินเดินวิ่งวิ่งมาประคองมาจนจบ ห้า ชั่วโมง สิบห้า
ห้าชั่วโมงสิบห้าใช่ไหมครับ มีงานต่อไปรออยู่ป่ะครับเนี่ย
เมืองเหนือครับ
เมืองเหนือเมืองเหนือโอเค
เจอกัน
ครับ ขอบคุณพี่หลวงครับผม
ครับผม
ครับทริปวิ่งขอนแก่นมาราธอนก็จบลงเป็นที่เรียบร้อย เวลาอย่างไม่เป็นทางการก็ ห้า ชั่วโมง สอง นาทีนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณเพื่อนๆที่กดเข้ามารับชมและกดติดตาม พบกันใหม่ครับ
ระวังรถ